เอาตัวล็อกมาอันนึงดิ
อ๋อลมมางี้พี่
ตัวล็อกอะไรวะ
ทางไหนก็ได้ลมมันไม่แรง
ใส่ตรงเนี้ย แล้วล็อกอ่ะ
มึงดูดิ
ลมแบบนี้ได้ทุกทิศทางอ่ะ
ไหนอ่ะ
กูก็ไม่รู้มึงก็ดู
แจ็คลมนิ่งขึ้นได้สองฝั่งเลย
แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
พี่รันเปลี่ยนแต่ขาล้อเบ้าได้เปลี่ยนไหม นั่นแหละตัวเบ้าเฟิร์ก เออ
เซ็ง
เบ้ามันหลวม
เปลี่ยนได้หรอพี่บอก
โอ้โหเอ็มดูดิสวยงามเอ็ม
สวยสวย
ดูอาจารย์แจ็คแน่
แจ็ค แจ็คแม็กโค
ควงควงควง
แบบดีเยอะด้วย อ๋อที่มันแจ็คแมคโครบ้านอยู่ใกล้แมคโคร
อุ้ยสวยเว้ย
ฟูฟูเลยเฮ้ยเราต้องจัดมาแล้ว
เนี่ยดูท่ามีท่าทาง
มีละไม่ว่าพี่ร้านปล่อยเลย
แรงดีมากดี
กูจะลงหลงนะ
แจ็คไปเล่นดนตรีหรือไปเล่นเครื่องบินมา
แต่พูดอยู่คนเดียวเลย อารมณ์ดีคนเดียวด้วยเนี่ย
เสียงดีว่ะ
เสียงเพราะ
เสียงตอนตัดอากาศตอนเนี้ยตอนเมื่อกี้เสียงดีอ่ะ ตอนรอบมันตามเสียงดีอ่ะ
ฝาแม่งมองยากแล้วหายใจ
ต้องติดไฟเพิ่มแล้ว
ดูเครื่องเก็บ3 โลใต้เลย
ใส่ไม่ได้
ก็เหมือนกันได้ใส่มาเยอะๆ
อันนี้มันเราเล็กไป
3 โล
3 โลมันใส่ไม่ได้
โอ้โห
เสียงมันเหมือนเป็นซีซี
แรงดีนะดูแรงท็อปเลย เนาะ
ดีเลย
เออมันท็อปแม่งโคตรเฉียบเลย ทีนี้ เอ็มดู
พี่บินอย่างนี้เหมือนพี่กระแทกหน้าแต่เอ็มอยู่อะ
แจ็คมันบินที่หลัง
เล่นก็เล่นก่อนเขา
ไม่ได้บินหลายวัน
เหลือลำนึง
ไม่เอาเจ็ตที่บ้านไม่มี เอา
นิ้วสั่นดิกเลย
โอ้โห สั่นมากอะยาน
เครื่องบินนิ่งนะว่ามือสั่นดิกเลย
โอ้ไฟแรกเลย มีครับพี่
landing landing
เก็บขาด
ทางล้อ นี่แหละลงทางนี้ละ
อะไรแบตหมดแล้วเหรอ
ยัง ไปได้3-4 นาที
ก็กดนี้มาเว้ย
เปิดแฟลชโลพัส
E อะไร MZ อะไรอะ22 MZ อะ ส่งยังไม่ถึง
มือมันสั่นด้วย
รุ่นเก่าอะ72อะโอ้ไม่สวยเลย ลองเอาเก็บอะเก็บไว้อยู่ไม้เก็บกิ๊บเลย372นะ
อะไร
นี่พี่กบ
อะไร
4,000 บาท
ไม่ได้
ผมชอบ
อะไรก็มีกันเลย
4,600ได้อยู่
ลงไหนดีพี่
ลงนี่ดิลงทางนู้นไปลงนู้นมา
ลงไหนอะ
ลงไหนก็ได้อย่าลงต้นไม้แล้วกัน
จะสดลมพอดีอ่ะเปิดจับหน่อยนะลงนี้เนี่ย
มันพูดอะไรว่าตีนตีน
สวย
ถ่ายให้เขมรมันดูเว้ย
สูงไป กระดกได้ด้วยเสา ยืน
เขมรชอบ Gen AI มาหลอกเรา
แบบในที่เมงหน้า แต่มันเป็น72นะ
เฮ้ย
ต้องลงขวาพี่ผมว่าไม่พอ ผมว่ามันไหลแน่
ได้ไหม
กดสรุปแล้วไม่ใช่ขาล้อ ต้องเบา โมไม่ได้ไหม
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไร
ตัวเบ้ามันเฟิร์ม
ขามันดิ้นเลยพี่เล็กพี่ละ
เบ้าตรงนี้ไหม
ใช่ ว่าเปลี่ยนตัวนี้ใส่ตัวนี้ หาที่มันฟิต
เฮ้ยเสาเสาเสาลงรันเวย์ ต้องลงแล้วแหละหมดแล้วมั้ง
เยอะเลยเหรอ
โอ้
แปลว่าไม่ใช่ขา
มาสูงวะ
โอ้ยยังกระโดดกบเลย
ปรบมือสิครับรออะไรตบมือ